สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพบกับพ่อกับบ่าวภูทองอีกแล้วพี่น้องเนาะ ยามเช้าๆพี่น้องเนาะ บ่าวภูทองสิพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่างปลาของบ่าวภูทองเองนะพี่น้องเนาะ บ่าวภูทองได้เลี้ยงได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ได้เดือนหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ได้เดือนหนึ่ง ปลาก็บดประมาณอยู่สองร้อยตัวพี่น้องเนาะ เราเราจะเกลือให้เบิ่งพี่น้องสิเห็นอยู่บ่ กินดีเลยพี่น้องหัวอาหารก็ซื้อตามตลาดพี่น้องหัวอาหารปลาดุก เลี้ยงปลาดุกพี่น้องเอ้ย อ่างก็บ่ใหญ่พี่น้องเนาะประมาณนี้อ่าง อ่างปลาดุกของบ่าวภูทองเองพี่น้องเอ้ย กินดีพี่น้องเบิดเลย ให้อีก อืมกินดีขนาดพี่น้องเอ้ย บ่าวภูทองซื้อมาประมาณวันที่สามเดือนห้า พี่น้อง เมื่อกับวันที่สาม เดือนหกพี่น้องครบรอบเดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ให้รอบที่สองมาจากเบิดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเศร้าๆพี่น้อง อ่าแดด นี่อ่างปลาของบ่าวภูทองประมาณนี้พี่น้องเนาะ อ่างก็ประมาณนั้น เมตรสิบคูณสองเมตร เศร้าพี่น้องเนาะ อ่างก็ประมาณนี้สูงประมาณเมตรหนึ่งพี่น้อง ลองเลี้ยงเบิ่งพี่น้องเอ้ย ปลาดุกปลาดุก ไฮไลท์ลงไปหน่อยไฮไลท์บ่เบิดซ้ำ ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย แดดร้อนแต่เช้าเลยเด้ ขออนุญาตเสียเถื่อนหน่อย เพิ่นอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย อิ่มเพิ่นก็อยู่ ลอยอยู่เทิงที่ละบัด บ่าวภูทองลงทุนประมาณ บ่หลายพี่น้อง ลงทุนซื้อปลา แสนห้าพี่น้อง ก็บู้จักโตเราเพิ่นตักที่ถ้วยให้ ถ้วยก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องถ้วยน้อยๆนี่ ได้ซื้อหัวอาหารได้ไหมพี่น้อง หัวอาหารก็ สองถุงเนาะพี่น้อง ถุงหนึ่งสิบห้าถุงโลหนึ่ง บ่ได้ซื้อเป็นสอบพี่น้องบ่มีเงินนะพี่น้อง อ่ะคลิปบ่าวภูทองสิได้จบเสนอพี่น้องเนาะมื้อหน้ามาพบกันใหม่นะพี่น้องเนาะ มาพบกับกันใหม่พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ